สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ ก็ EP นี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเก๋งนะ เป็นรถเก๋งมือสองนะครับ ราคาหลักหมื่น คันนี้เปิดราคาไว้ 55,000นะ แม่นบอ
แม่นครับผม
คันนี้เปิดราคาไว้ 55,000ครับ ก็ราคาไม่แรงนะ เป็นรถเดิมๆครับ ผมเช็คดูแล้ว ก็ดูคร่าวๆนะ ผมไม่ใช่เซียนรถ ก็ดูจากตรงนี้ ตรงประตูตรงขอบประตูเนี่ย ผมลองเอาเล็บจิกดูครับ มันจะมียุบๆนิดนึง ก็ผมฟังเข้ามาเขาบอกว่า ถ้ามันยุบแสดงว่ายังเป็นสีเดิม สังเกตดูเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมติดรถ ก็มีตำหนิสีอยู่ตรงฝากระโปรงนิดหน่อยครับ มันแตกนะ สีมันแตกตามการใช้งานครับ รถก็อายุเยอะแล้ว
เครื่องเดิมๆครับ
เครื่องเดิมๆ เจ้าของบอกเครื่องเดิมครับ นี่เลย เมื่อกี้สตาร์ททีเดียวก็ติดครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู
แล้วก็ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดครับ
ได้ทุกจุด
กระจกเอาลงได้ครับ กระจกไฟฟ้านะ เป็นกระจกไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้ารอบคัน
ไฟฟ้ารอบคัน แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็น แล้วก็เครื่องเสียงใช้ได้
ทุกคนจะได้กล้องถอยหลังมี
มีกล้องด้วย อันนี้ก็มียางอะไหล่ครับ มียางอะไหล่ให้ เนี่ยครับ เป็นสีเดิม สีเดิมโรงงาน ก็มีสีแตกอยู่บ้าง ผมเห็นอยู่ตรงน่าจะนี่ ตรงนี้ครับ นิดนึง ถ้าเอาไปทำสีใหม่ก็น่าจะจบเลยนะ สวยเลย ดิสเบรก4ล้อ คันนี้มี ABS ป่ะครับ ไม่แน่ใจ
บ่แน่ใจกันเด้อครับ
<laughs> ไม่แน่ใจว่ามี ABS ไหมนะ แต่ว่าได้ดิสเบรก4ล้อครับ ได้ล้อแม็กด้วย ขอบ 17 ครับ ยางยังใช้ได้อยู่นะ
ปี19
ยางปี 19 แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ เป็น 215 45 ขอบ 17 นะครับ ให้ดูห้องเครื่อง จริงๆ ผมไม่เคยเห็นห้องเครื่องของรุ่นนี้เลยนะ ดูแล้วก็เต็มๆดีเนาะ
เต็มดีเลยเครื่องมันมีวางเลย
เต็มเลย
สตาร์ททีเดียวติด เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ผมเบิ่งนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาชักดูว่ามีไอออกไหม ผมว่าน่าจะเครื่องดีอยู่นะ
ดิ
ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เห็นไหม ไม่มีไอนะ กล้องน่าจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วไม่มีไอ ก็มีเสียงสายพานดังนิดหน่อย
เสียงสายพานดัง
เสียงสายพานดังนิดนึง เดี๋ยวผมไปดูแอร์หน่อย เปิดแอร์เลยยังครับ
เปิดแอร์ ลมแรง หนาวเลย
ได้ยินเสียงลมไหมครับ แอร์เย็นนะได้ยินเสียงลมไหมน่าจะได้ยินแหละเนี่ยครับ เนี่ยครับแอร์เย็นแอร์เย็นเลยแหละเย็นมาก โคตรเย็นเลย เลขไมล์อยู่ที่ 244,955 กิโลครับคันนี้ใช้ระบบน้ำมันนะไม่ได้ติดแก๊สมีคนอยากแนะนำให้ผมดูตรงไหนก็ลองแนะนำได้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเผื่อผมจะได้ดูให้ เดี๋ยวลอง เลื่อนกระจกดูหน่อยเนี่ยครับ กระจกใช้ได้
ผมใช้ได้สีบาน
นนครับฝั่งนนก็ใช้ได้นะครับ
เบาะปรับไฟฟ้า
นี่ใช้ได้ครับกระจกเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าโห
ได้
ราคา 55,000 นะคุ้มมาก
สองข้างเลยครับ
สองข้างเลย
สองข้างไฟฟ้าทั้งสองข้าง
ไฟฟ้าทั้งสองข้างครับ เนี่ยครับ เบาะปรับไฟฟ้า โคตรดี <laughs> เบาะหนังด้วยนะได้เบาะหนัง
บ้านโน้นดูรถ
แต่ว่า เบาะหลังจะเป็น มีตำหนิครับ
เอ็นได้
มีตำหนิเราก็เอาไปหุ้มใหม่ได้อยู่นะครับ เอ็นเบาะก็ไฟฟ้านะ
เอ็นก็ เอ็นได้
ครับเบาะปรับไฟฟ้า
ปรับไฟฟ้า
คันนี้ก็น่าจะสวยแบบสวยเลยนะ เราก็เอาไปเก็บสีแค่นิดหน่อยครับ ระบบไฟอ่ะเปิดไฟให้ผมเนี่ยครับ
ใช่ผมไป
เปิดไฟฉุกเฉินเลยก็ได้
ทุกจุดในประตู
อ๋อตอนกลางคืนจะมีไฟตรงนี้
ออกทุกบาน
นะครับ ออกทุกบานด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูระบบไฟหน่อยอันนี้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟท้ายติด ด้านข้างติดนะครับ ด้านข้าง อันนี้ไฟด้านข้างนะ แล้วก็ข้างหน้าติดครับ ข้างหน้าติดเปิดไฟหน้าให้นะครับ เนี่ยครับไฟหน้าก็ติดนะเนี่ยครับ ไฟหน้าติดคือระบบไฟใช้ได้เลย อันนี้เป็นไฟหรี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเห็นไหม ไฟหรี่ติดนะครับไฟหรี่สีน้ำเงิน เนี่ยครับ โดยรวมถือว่าสวยนะพวงมาลัย power เนาะ
power ครับ
พวงมาลัย power นะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดแก๊ส เอาไปก็ใช้งานได้เลยไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวหน่อยก็ดีนะ
ต่อทะเบียนต่อพรบ
ลืมบอกไปครับคือภาษีขาดไป1 ปีนะยังไม่ขาดเกินเอาไปต่อได้ คันนี้พร้อมโอนครับมีจุดตำหนิตรงนี้นิดนึงอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นช่องเก็บของนะ
ช่องเก็บของ
ครับเป็นช่องเก็บของมันหลุดหายไป ก็เอาไปขึ้นงานใหม่เป็นร้านเครื่องเสียงทำได้ครับตอนนี้น่าจะทำไม่แพง แค่นิดเดียว
เขาขึ้น
เพราะว่าที่เหลือคือมันจบแล้ว ครับ
แล้วก็เบาะ
เบาะก็ไฟฟ้าแล้วก็ไปหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังใหม่ก็ได้ครับตรงเนี้ย ที่จะต้องทำแล้วก็มีเก็บสีนิดหน่อย คันนี้ก็น่าจะจบแล้วพร้อมใช้งานครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ พามาดูรถสวยๆครับ ราคาถูกๆ ราคา 55,000 แต่ว่าสวยเลย ทรงใช้ได้
ดูรอบก็ได้
เครื่องดีไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาดูรอบ
เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่อง
เครื่องครับ โอ้ โอเค รถคันนี้พร้อมใช้งาน
ความร้อนได้สบาย
พร้อมใช้งานเลยครับ ความร้อนปกตินะ คันนี้ไฟสองป้ายติดนะครับ ไฟสองป้ายติดปกติ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ
ติดทุกจุดเลยไฟ
ไฟติดทุกจุดเลย เอาไปก็น่าจะพร้อมใช้เลยนะคันนี้ ราคา 55,000 เดี๋ยวดูไฟเพดานหน่อย
มีไฟ
เนี่ยเวลาเรา
นะครับ
เพดานนี้มีสองฝั่ง
ไฟเพดานมีสองฝั่ง ไฟเพดานติดหมดนะ ที่เอาไปก็น่าจะต้องไปหุ้มเบาะใหม่ ก็สวยละ แล้วก็ทำสีใหม่ ถ้าใครมีงบหน่อย
กระจกมองหลังก็ปรับตรงนี้ได้เลย
กระจกมองหลังปรับไฟฟ้านะ คันนี้ล็อกเองอัตโนมัติบ่เวลาขับรถ
ล็อกเองครับ เวลารถออกตัวไปล็อกเลย
คันนี้รถออกตัวไปก็ล็อกเองนะครับ กุญแจรีโมทด้วย <laughs> คือจบเลยโคตรดีนะครับ กุญแจรีโมทนะ ราคา 55,000 ทุกคน 55,000 เองนะ ราคานี้คือราคาเปิดนะครับ
ราคามอเตอร์ไซค์
<laughs> ราคามอเตอร์ไซค์ ก็มีเก็บสีนิดหน่อย ผมว่าเอาไปเก็บสีหน่อย มีตรงนี้ที่ผมเห็นนะ แล้วก็มีตรงฝากระโปรงครับ
เนี่ยฝากระโปรงนิดนึงนี่แค่นี้
นะครับ มีตรงนี้ ปิดง่ายด้วย ให้ดูทรงรถหน่อย สวยนะ
โชค
ทรงรถค่อนข้างดีครับ คันนี้เอาไปเปลี่ยนแม็กซิ่งน่าจะขึ้นนะครับ เปลี่ยนแม็กซิ่งแล้วก็โหลดลงนิดนึง น่าจะสวยเลย ทรงรถดีนะครับ มีการกันชนแตกไปนิดนึง
เป็นเจาะไว้ลาก
ที่ ไว้ลาก
อ๋อ
ที่ไว้ลาก
เอาไว้ลาก
เป็นตัวลาก
เนี่ยมัน
อ๋อ
ที่ไว้ลาก
ก็เลยเจาะไว้
เขาเลยเจาะไว้
เจาะไว้เอาไว้ลากนะครับ
ลาก
เราเอาไปเปลี่ยนกันชนก็ได้นะ น่าจะสวย
ใช่
แต่โดยรวมผมว่าโอเคเลยครับ รถคันนี้พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานจริงๆนะเนี่ย ดิสเบรก4ล้อนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างนะ ปรับไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างตัวเนี้ย ปรับไฟฟ้า แล้วก็กระจกเนี่ย บานกระจกก็ขึ้นลงไฟฟ้าด้วยครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วย โคตรดี แล้วก็กุญแจรีโมทนะ ทรงรถค่อนข้างสวย ก็โอเคครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซของพี่เขาไว้ให้ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะ รถอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนคร ราคา 55,000 นะ ราคาเปิดครับ ราคา 55,000 ได้ขับรถยุโรปด้วยนะ อันนี้ผมเดาไว้น่าจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ
เนี่ยแอร์แบ็กนู่นก็แอร์แบ็ก
นะครับแอร์แบ็กคู่ คู่หน้านี่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าข้างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับนู่น
แต่ว่าคู่หน้าเนี่ยแอร์แบ็กคู่หน้าแน่นอน
ใช่ไม่แน่ใจแต่คู่หน้ามี
คือความปลอดภัยระดับยุโรปนะ เป็นรถปีลึกหน่อยแต่ว่าความปลอดภัยถือว่าโอเคครับ
ใช่
ทุกอย่างมาครบพร้อมใช้เลยนะ รถปัจจุบันยังอายเลยนะครับ
เนี่ยท้าย
ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ